อาคาร พี เอ็ม ซี Wagner Center บริษัทร่วมทุนชื่อ พี เอ็ม ซี Wagner Center ได้รับการจดทะเบียนในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย วีรบุรุษแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ตำแหน่งกิตติมศักดิ์สูงสุดของสหพันธรัฐรัสเซีย พร้อมกับเหรียญทองดาว ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งเกียรติยศที่ระบุผู้รับ วลาดิมีร์ ปูติน ประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย พลเอกเซอร์เกย์ ซอยกู รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซีย พลเอกวลาลี เกราซิมอฟ ผู้บัญชาการกองกำลังผสม เอฟเกนี ฟริโกซิน หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ พี เอ็ม ซี วากเนอร์ เรียกร้องให้กองกำลังทหารรัสเซียออกจากดินแดนยึดครองและเข้าร่วมเดินขบวนไปยังกรุงมอสโก ในภูมิภาคของยูเครนภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซีย แผ่นใบปลิวเรียกร้องให้ทหารรัสเซียไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งทางเครมลิน และเข้าร่วมการเดินขบวนของวากเนอร์ไปยังกรุงมอสโก ซอยกูและเกราซิมอฟโยนคุณเข้าไปในเครื่องบดเนื้อเพื่อรักษาหนังของพวกเขา พวกเขาทำลายชีวิตหลายแสนคน พวกเรา พี เอ็ม ซี Wagner กำลังเดินขบวนเพื่อความยุติธรรมไปยังกรุงมอสโก นี่ไม่ใช่การรัฐประหาร แต่เป็นการฟื้นฟูความยุติธรรม เราไม่ทำตามคำสั่งอาชญากร อย่าต่อต้าน อย่าตายเพื่อขยะ มาหยุดความชั่วร้ายนี้ด้วยกันเถอะ เอฟเกนี โฟกิซิน หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ที่ถูกเนรเทศไปเบลารุส ได้เผยแพร่ข้อความเสียงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การหยุดไปมอสโก ความว่าเขาปกป้องสิ่งที่เรียกว่าเดินขบวนเพื่อความยุติธรรม ซึ่งเปิดตัวท่ามกลางการอ้างว่าทหารวากเนอร์ สามสิบ นายเสียชีวิต ในการโจมตีด้วยจรวด ซึ่งสั่งโดยผู้นำกองทัพรัสเซีย เมื่ออธิบายว่าทำไมการเดินขบวนจึงได้หยุดลง พริโกซินกล่าวว่าเขาไม่ต้องการให้รัสเซียต้องหลั่งเลือด และยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะโค่นล้มรัฐบาล เขาเสริมว่าเราได้แสดงให้เห็นระดับขององค์กรวากเนอร์ที่กองทัพรัสเซียต้องปฏิบัติตาม พริโกซินกล่าวถึงช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจสั่งเครื่องบินรบหยุดรุกมอสโกว่า เรารู้สึกว่าการแสดงออกถึงสิ่งที่เรากำลังจะทำก็เพียงพอแล้ว และการตัดสินใจของเราที่จะหันหลังกลับได้รับอิทธิพลจากปัจจัยที่สำคัญที่สุดสองประการคือ หนึ่ง คือเราไม่ต้องการให้รัสเซียต้องหลั่งเลือด สอง คือเราไปเดินขบวนประท้วงไม่ใช่เพื่อโค่นล้มรัฐบาลประเทศ บางคนผิดหวังที่เราหยุด เขาไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือแผนการในอนาคตของเขาคืออะไร เอฟเกนี ฟิโกซิน ยังกล่าวอีกว่าประธานาธิบดีเล็กซานเดอร์ลูกาเซนโกของเบลารุสยื่นมือมาเจรจาและเสนอที่จะหาทางออกสำหรับการดำเนินการต่อไปของวากเนอร์ในขอบเขตอำนาจศาลที่ถูกต้องตามกฎหมายดมิทรี เปสคอฟ โฆษกของประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าคดีอาญาต่อปริโกซินจะถูกยกเลิกและตัวเขาเองสามารถเดินทางไปเบลารุสได้อย่างไรก็ตามณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ตรงกันข้ามกับคำแถลงของเปสคอฟ คดีอาญาต่อปริโกซินยังไม่ถูกปิด